ที่ประเทศไทยได้เห็นภาพของสภาปฏิรูปแห่งชาติชัดเจนมากขึ้นนะครับ ก็ได้เกิดเสียงวิจารณ์ตามมาว่าการปฏิรูปครั้งนี้จะเป็นจริงได้แค่ไหน เส้นทางการปฏิรูปหลังจากนี้จะเป็นอย่างไร ห้องข่าว NBT วันนี้มีโอกาสได้เปิดใจนายเจิมศักดิ์ปิ่นทอง หนึ่งในสมาชิกสปช. ว่าเขาจะมีความคิดเห็นอย่างไร และทำไมจึงเสนอแนวคิดให้ทำประชามติร่างรัฐธรรมนูญฉบับถาวร ไปติดตามจากช่วง Exclusive Talk ครับ
ก่อนที่จะแยกกันไปปฏิรูปในด้านต่างๆเช่น จะเป็น11ด้านหรือมากกว่า11ด้านก็ตาม แต่ละ สภาปฏิรูปทั้งหมดเนี่ยควรจะตกลงทิศทางกันซะก่อน ทิศทางรวมซะก่อนว่าเราจะเดินไปไหนพอแยกแต่ละด้านแล้วเนี่ยจะได้เดินไปในทิศเดียวกันไม่ใช่ว่ามานั่งพอทำเสร็จแล้วมาตีกันเองขัดแย้งกันเอง เช่น เราจะลดการผูกขาดอำนาจรัฐ และเราจะเพิ่ม หรือกระจายอำนาจให้ประชาชน ทิศนี้รับกันได้ไหม สอง เราจะสร้างความทัดเทียมของคนในชาติ โดยไม่ทำลายโอกาสคนที่มีโอกาส แต่ไปเสริมโอกาสคนที่ด้อยโอกาส เราจะเอาอย่างนี้ไหม เพราะบางคนเนี่ยอยากจะสร้างความทัดเทียมแต่ว่าไปทำร้ายคนที่มีโอกาส คนไทยเนี่ยเรียนหนังสือเนี่ย สูงระดับ สูงสุดของโลกมหาลัยดีที่สุดของโลกก็มี แต่ถ้าเราใช้ความคิดแคบๆสร้างความทัดเทียมก็อย่าให้มันไปอย่าให้ไปทำอย่างนั้นผมว่ามันก็ไปไม่ได้ อย่างนี้เป็นต้น คนอื่นเนี่ยอาจจะโดนยิ่งกว่าผมไม่ทราบแต่ผมเองเนี่ยรู้เลย คุณก็รู้ว่าผมเป็นนักวิชาการทำวิจัยและสอนหนังสือมา28ปีในมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ผมมาทำสื่อ ผมเคยเป็นสวจากการเลือกตั้งปี343 6 ปี และเคยเป็นสสล นะ ถามว่าคุณควรจะจัดผมอยู่ในตรงไหน เขาไปจัดผมอยู่ในบอกว่าผมเป็นคนที่ขึ้นเวทีต่อต้านคุณทักษิณ ตกลงก็อยู่ที่วิธีที่คุณจะจัดใช่ไหม ถ้าจัดผมอยู่ในกลุ่มนักวิชาการเพราะอายุยาวนานที่สุด28ปี หรือจะเป็นสื่อมวลชนผมทำมา20ปี ก็ได้ ก็เมื่อแกนนำของเสื้อแดงทั้งหลายเขาประกาศว่าเขาไม่ลงสมัคร เขาประกาศว่าไม่ให้เสนอชื่อแล้วคุณจะให้คนคัดเลือกมันจะคัดมาได้ไง มันก็เลยมีแต่พวกที่ไม่ใช่แกนนำเสื้อแดงก็มีแค่นั้น ใช่ป่ะครับ มันไม่พอแน่เพราะว่าอย่างที่ผมบอกคุณ ว่ามันมีเรื่องระยะสั้นที่ทำได้ เช่นกระบวนการในการเข้าสู่วงการเมืองการที่จะได้สสสวกระบวนการการสู่อำนาจเนี่ยจะมายังไงเนี่ยอันนี้ต้องทำเร็ว ว่าไม่ใช่คน250คนทำและจบ แต่ต้องสร้างโมเมนตัม สร้างแรงกระเพื่อม สร้างให้คนท่านในสังคมเขายอมรับว่าเขาบอกเราว่าจะเอาอย่างนี้ พอเราเนี่ยหมดวาระลงไม่ว่าจะ2 ปีหรือปีเดียวก็ตาม ประชาชนเขาเดินเอง ผมเนี่ยเชื่อในพลังของประชาชน ประชาชนเขาก็เดินเองเขาก็ทำกันต่อจนได้สังคมมันไม่หยุดหรอก เรื่องปรองดองมันควรเป็นอีกเรื่องหนึ่งอย่าไปใช้สภาปฏิรูปในการปรองดองเลย ผมเชื่อว่าสังคมในเนี่ยปรองดองได้ ลด ผลประโยชน์ลง ให้การเวลา มันยาวนานอีกสักนิดหนึ่ง คนไทยเนี่ยลืมง่ายและเราใช้ความเมตตากรุณาอยู่แล้วผมว่าผมไม่ค่อยเป็นห่วงเรื่องปรองดองเท่าไหร่แล้วก็ลด ผลประโยชน์สักหน่อยนึงแต่ละฝ่ายเนี่ยขอให้ลดผลประโยชน์มันก็ปรองดองกันได้ ประชามติจะมีข้อดีอยู่2ข้อ ข้อที่1เป็นการ ยอมให้การยอมรับของประชาชน เพราะว่าเรื่องปฏิรูปเรื่องรัฐธรรมนูญมันเป็นเรื่องระยะยาว รัฐธรรมนูญต้องใช้ระยะยาว การปฏิรูปก็ต้องใช้เวลายาว ถ้าประชาชนยอมรับประชาชนเห็นด้วย แรงกระเพื่อมมันก็เดินต่อเหมือนกับน้ำที่ถูกกระเพื่อมขึ้นก็จะกระเพื่อมต่อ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 ไปในอนาคตถ้าเกิดรัฐธรรมนูญนี้ประชาชนไม่เห็นด้วย มันก็ไม่เห็นด้วยก็ไม่เห็นด้วยไม่เห็นด้วยก็ต้องทำใหม่ ถูกไหมครับก็จะได้รู้ว่า ประชาชนเห็นว่ามันไม่ดีเพราะฉะนั้น กรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญก็ดีสภาปฏิรูปก็ดีที่ไปอนุมัติรัฐธรรมนูญ ก็จะได้ไม่ต้องมานั่ง บอกว่าตัวเองเนี่ยคือพระเจ้าถูกไปหมด